สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับรายการรถดีๆ มีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้กลับ <coughs> มาพบกับรถ เอส ยู วี ครับ ตัวหรูจากค่าย Honda ครับ ตัวนี้คือ Honda ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น ซี อาร์ วี ตัวแรกเลยครับผมตัวนี้มีไล่มาตั้งแต่ปีประมาณ หนึ่งเก้าแปดสี่แปดห้า จนมาจบที่ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> เป็น ที่พูดถึงกันว่าเป็น เอส ยู วี ของ Honda ที่ ครบเครื่องรุ่นหนึ่งเลยนะครับนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีออกมาปุ๊บเนี่ยคนเขาก็จะรีบ ขวนขวายหาไปนะครับ ไปปรับปรุง ตกแต่งออกมาดูหล่อหรูหราบางคันก็ดุดัน บางคันก็เน้นหรูใช้ทำงานได้ท่องเที่ยวได้นะครับผม แล้วก็มันเป็นลักษณะรถ เอส ยู วี ที่เขาเรียกว่า walk through นะครับ คือสามารถเดินได้จากตำแหน่งที่นั่งคนขับมาแถวที่สองนะครับนะคันนี้เป็นรถ ห้าประตูนะครับห้าที่นั่งนะฮะที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งได้รับการปรับปรุงตกแต่งแล้ว เหมือนคันที่ท่านได้รับชมอยู่เนี่ยนะครับ ก็ รอจริงๆ ครบเครื่องรอบคันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านคิดว่าท่านกำลังมองหารถที่สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวทำงานได้ติดต่อธุระได้ท่องเที่ยวได้ คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ แล้วก็สนใจติดต่อหาเจ้าของได้ ตามลิงก์ด้านล่างที่เราแนบเอาไว้ให้นะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ